รู้ไส้รู้พุงครีมบัวหิมะภายใน 5 นาทีครีมบัวหิมะมีสรรพคุณแบบที่กล่าวอ้างจริงหรือไม่สรรพคุณของครีมบัวหิมะมีอะไรบ้างรู้ไหมครีมบัวหิมะไม่มีบัวหิมะแล้วทำไมถึงชื่อว่าครีมบัวหิมะวันนี้ผมจะพาไปล้วงตับครีมบัวหิมะกันใครที่เคยไปเที่ยวเมืองจีนด้วยบริการทัวร์คงไม่มีใครไม่เคยรู้จักกิตติศัพท์ของครีมบัวหิมะสรรพคุณที่โด่งดังทำให้กลายเป็นของฝากซื้อยอดนิยมที่คนไทยต้องหอบหิ้วกลับมาอย่างน้อยคนละ 1-2 กระปุกสำหรับคนที่ยังไม่เคยรู้จักครีมบัวหิมะคงสงสัยว่ามันเป็นครีมอะไรทำไมถึงไปเมืองจีนแล้วต้องซื้อกลับมาด้วยมันมีส่วนผสมอะไรบ้างมีสรรพคุณดีอย่างที่ว่าจริงไหมวันนี้เรามีคำตอบมาให้มั่นใจว่าจะกระจ่างแจ้งชัดเจนแน่นอน 2 เหตุปัจจัยที่สร้างชื่อเสียงให้กับครีมบัวหิมะและทำให้เป็นที่รู้จักในวงกว้างก็คือเหตุการณ์รถแก๊สระเบิดที่ถนนเพชรบุรีปี 2533 เมื่อ 30 ปีที่แล้วประเทศจีนส่งครีมบัวหิมะมาช่วยรักษาด้วยสรรพคุณในการรักษาบรรเทาพิษร้อนจากการโดนไฟไหม้ไฟลวกได้อย่างแบบชะงัดช่วยบรรเทาทุกข์ให้ผู้ประสบภัยจากแก๊สระเบิดในช่วงนั้นอย่างมากมายมหาศาลทำให้ครีมบัวหิมะเป่าฟูหลิงมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลายในชั่วข้ามคืนอีกเหตุปัจจัยหนึ่งก็คือช่วงที่ประเทศจีนเปิดประเทศใหม่ๆต้องหาผลิตภัณฑ์คุณภาพมาจัดจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวครีมบัวหิมะเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการคัดเลือกคัดสรรมาจากหลายมณฑลของประเทศจีนและด้วยสรรพคุณที่หลายคนยืนยันแล้วว่าใช้ได้ผลจริงทำให้ครีมบัวหิมะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการบอกต่อกันแบบปากต่อปากว่าเป็นครีมที่ช่วยลดการอักเสบแผลผุพองแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกหรือแมลงสัตว์กัดต่อยได้อย่างดีและครีมบัวหิมะก็กลายเป็นของที่ต้องซื้อมาฝากและฝากซื้อทุกครั้งที่มีใครเดินทางไปประเทศจีนรู้ไหมว่าครีมบัวหิมะไม่มีบัวหิมะเมื่อดูสรรพคุณของบัวหิมะแล้วจึงไม่น่าเป็นไปได้ที่ครีมบัวหิมะจะมีส่วนผสมเป็นบัวหิมะเพราะบัวหิมะไม่ได้มีสรรพคุณในการรักษาแผลผุพองแต่อย่างใดแล้วทำไมถึงชื่อครีมบัวหิมะสาเหตุที่เรียกครีมบัวหิมะทั้งที่ไม่ได้มีส่วนผสมของบัวหิมะเป็นหลักไม่ได้มีการระบุเอาไว้แบบชัดเจนแต่มีหนึ่งข้อสันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะคนไทยที่ไม่รู้ภาษาจีนอ่านออกเสียงชื่อแบรนด์ข้างกล่องซึ่งเป็นภาษาอังกฤษสะกดว่า BAOFULING ซึ่งในความจริงต้องอ่านว่าเป่าฟูหลิงแต่คำว่า BAU อาจจะอ่านเพี้ยนไปเป็นคำว่าบัวและด้วยครีมที่มีสีขาวจึงอาจให้คำเปรียบเทียบสีของครีมและการใช้รักษาแผลจากความร้อนว่าเป็นหิมะจึงมีการเรียกติดปากกันว่าครีมบัวหิมะครีมบัวหิมะมีสรรพคุณแบบที่กล่าวอ้างจริงหรือไม่ทั้งนี้หลายคนคงเคยได้ยินหรือมีประสบการณ์โดยตรงในการใช้ครีมบัวหิมะรักษาแผลต่างๆทั้งแผลผุพองแผลไฟไหม้น้ำร้อนลวกโดยเฉพาะแผลที่โดนน้ำมันกระเด็นใส่ในขณะทำอาหารหลายคนยืนยันว่าช่วยรักษาแผลให้หายได้จริงแถมในบางรายยังรักษาได้ดีแบบที่ไม่ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ให้เห็นเลยหรือบางรายก็ทิ้งรอยแผลเป็นไว้น้อยมากตรงจุดนี้ตัวผมเองมีประสบการณ์ตรงขอเสริมถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดแผลเป็นเนื่องจากว่าสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดแผลเป็นก็คือสะเก็ดแข็งทำให้หลุดร่อนก่อนที่ร่างกายจะสมานแผลใต้สะเก็ดให้หายเมื่อสะเก็ดหลุดก็ทำให้เกิดแผลสดขึ้นอีกร่างกายก็ต้องสมานแผลเป็นสะเก็ดขึ้นมาใหม่ทำให้การสมานแผลไม่ต่อเนื่องและเป็นสาเหตุที่ทำให้สะเก็ดหลุดบ่อยก็เพราะมันแข็งช่วงสมานแผลก็มีอาการคัน บางคนแกะสะเก็ดเอง บางคนก็โดนนั่นโดนนี่จนสะเก็ดหลุดแต่การทาครีมบัวหิมะจะช่วยทำให้สะเก็ดนิ่มและแก้อาการคันทำให้ลดปัญหาข้างต้นได้ดี โดยเฉพาะส่วนที่เป็นข้อพับสรรพคุณจากส่วนผสมที่มีอยู่ในครีมบัวหิมะเช่นการบูรสะระแหน่สรรพคุณในการลดอาการคันลดบวม แก้ปวดขับพิษร้อน อาการผื่นคันจากความร้อนเป็นต้น ดังนั้นครีมบัวหิมะจึงสามารถลดอาการจากแมลงสัตว์กัดต่อยอาการผื่นคันอาการปวดบวมอาการพุพองจากการโดนดาดและโดนลวกทั้งนี้ข้อมูลส่วนผสมข้างต้นเป็นข้อมูลจากผลิตภัณฑ์ครีมบัวหิมะเป่าฟูหลิงเท่านั้นมาดูสรรพคุณของครีมบัวหิมะเป็นข้อๆกัน 1. ใช้ทาแก้แผลพุพองไฟไหม้น้ำร้อนลวกโดนดาดจากท่อไอเสีย 2. ใช้รักษาผื่นแพ้แก้คันบวมแดงบนผิวหนัง 3. ใช้รักษาแผลสดแผลเป็นหนอง 4. ช่วยรักษาโรคกากเกลื้อน 5. ใช้รักษาโรคฮ่องกงฟุต 6. ใช้รักษาโรคผิวหนังต่างๆเช่นอีสุกอีใสงูสวัด 7. ใช้รักษาโรคเริม 8. ใช้ทาบริเวณที่ถูกแมลงสัตว์กัดต่อย 9. ใช้ทาริดสีดวงเพื่อลดอาการอักเสบ 10. ใช้รักษารอยแผลสิว รักษาสิว แต้มสิวเพื่อลดอาการอักเสบ ถึงแม้จะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้ครีมบัวหิมะ 1. ครีมบัวหิมะเป็นครีมที่ใช้ทาเฉพาะภายนอกเท่านั้น 2. ไม่แนะนำให้ใช้ในเด็กที่อายุต่ำกว่า 2 ขวบ 3. ไม่ควรใช้ครีมทาลงบนแผลเปิดหรือแผลสดโดยตรง 4. ไม่ควรใช้ยาติดต่อกันนานเกิน 1 สัปดาห์ 5. หลังจากการใช้ยาหากพบอาการแสบคัน หรืออาการแพ้ควรหยุดใช้ยาโดยทันที และหากมีอาการไม่พึงประสงค์รุนแรง ควรเข้าพบแพทย์โดยทันทีหากคุณชอบ Podcast ที่ผมเล่าให้ฟัง กดไลค์กดติดตาม เวลาผมมี Podcast ใหม่ๆมา คุณจะได้ไม่พลาด ถ้าคุณคิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อนๆของคุณ เพื่อให้เพื่อนๆของคุณได้รับประโยชน์เหมือนกับคุณ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมศึกษาหาข้อมูลเรื่องราวที่น่าสนใจ มาเล่าให้คุณฟังได้บ่อยๆ ขอบคุณครับ